สงครามยูเครนเข้าสู่จุดเดือดครั้งใหม่ เมื่อรัสเซียได้เปิดฉากโจมตีกรุงเคียฟครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง ด้วยโดรนกว่า 800 ลำ และขีปนาวุธอีกนับ 10 ลูก และที่น่าตกใจที่สุดก็คือ นี่เป็นครั้งแรกที่เป้าหมายการโจมตี พุ่งตรงไปที่หัวใจของอำนาจรัฐ นั่นคือทำเนียบรัฐบาลยูเครน ด้วยการส่งโดรนไปบึ้มท่อส่งน้ำมันที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของรัสเซีย การโจมตีของรัสเซียในครั้งนี้ ถือว่าหนักหน่วงและโหดเหี้ยมยิ่งครับ ตลอดทั้งคืนจนถึงรุ่งเช้าของวันที่ 7 กันยายน กรุงเคียฟถูกถล่มอย่างไม่หยุดหย่อน ภาพที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือ ภาพเพลิงลุกไหม้อาคารรัฐสภาของยูเครนในย่านใจกลางเมือง กลุ่มควันสีดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นการประกาศศักดาและส่งสารที่ชัดเจนว่า ไม่มีที่ไหนในยูเครนที่จะปลอดภัยอีกต่อไป และเป้าหมายไม่ได้มีแค่ทำเนียบรัฐบาลครับ แต่โดรนของรัสเซียยังโจมตีอาคารที่พักอาศัยอีกเป็นจำนวนมากทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 3 คนและบาดเจ็บอีกกว่า 20 คน เสียงไซเรนเตือนภัยดังระงมไปทั่วเมืองตลอดทั้งคืน ประชาชนต้องวิ่งหนีตายลงไปหลบภัยในสถานีรถไฟใต้ดิน นี่คือภาพของสงครามเต็มรูปแบบที่เกิดขึ้นใจกลางเมือง แต่ยูเครนก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้ยอมเป็นฝ่ายถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวครับ หลังจากการโจมตีเพียงไม่นาน กองทัพยูเครนก็ได้เปิดฉากเอาคืนทันควัน ด้วยการส่งโดรนพิฆาตบุกโจมตีท่อส่งน้ำมันซูบาในภูมิภาคบรีอาสของรัสเซีย ซึ่งเป็นการโจมตีที่เจ็บแสบและส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ทำไมต้องเป็นท่อส่งน้ำมันซูบา ก็เพราะว่านี่คือเส้นเลือดใหญ่ที่ใช้ลำเลียงน้ำมันจากรัสเซียไปยังฮังการีและสโลวาเกีย ซึ่งเป็นสองประเทศสุดท้ายในสหภาพยุโรป ที่ยังคงซื้อพลังงานจากรัสเซียอยู่ การโจมตีครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การทำลายทรัพย์สิน แต่เป็นการพยายามตัดท่อน้ำเลี้ยงทางเศรษฐกิจของรัสเซีย และสร้างแรงกดดันทางการเมืองไปยังชาติยุโรปที่ยังคงสนับสนุนรัสเซียอยู่ด้วย แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้การโจมตีของทั้งสองฝ่าย รุนแรงขึ้นถึงขนาดนี้คำตอบก็คือ ท่าทีของชาติยุโรปครับ ล่าสุดผู้นำชาติยุโรปได้ออกมาให้คำมั่นสัญญาว่า พวกเขาพร้อมที่จะส่งกำลังทหารเข้าไปประจำการในยูเครน เพื่อเป็นหลักประกันความปลอดภัยในอนาคต และคำประกาศนี้ก็เปรียบเสมือนการราดน้ำมันเข้ากองไฟครับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ได้ออกมาตอบโต้อย่างดุเดือดทันทีว่า กองกำลังต่างชาติใด ๆ ในยูเครน จะตกเป็นเป้าหมายอันชอบธรรมจากรัสเซียในการโจมตี นี่คือคำขู่ที่ชัดเจนว่า รัสเซียพร้อมที่จะเปิดแนวรบกับชาติยุโรปโดยตรง ซึ่งอาจจะนำไปสู่สงครามที่บานปลายเกินควบคุม และนอกจากการโจมตีกรุงเคียฟแล้ว การสู้รบในแนวหน้าและพื้นที่อื่นๆ ก็ยังคงดุเดือดครับ รัสเซียอ้างว่าสามารถยิงสกัดโดรนยูเครนได้ถึง 69 ลำในหลายภูมิภาค และทำลายเรือพิฆาตไร้คนขับได้อีกหลายลำในทะเลดำ ขณะที่การสู้รบภาคพื้นดินก็ยังคงหนักหน่วง โดยเฉพาะที่เมืองโปรครอฟ ซึ่งรัสเซียพยายามจะยึดให้ได้ แต่ประเด็นที่น่ากังวลที่สุดในตอนนี้คือ การที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซีย ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซีย ได้ตกเป็นเป้าการโจมตีจากโดรนของยูเครน แม้ครั้งนี้จะยังไม่มีความเสียหายรุนแรง แต่มันก็คือการเล่นกับไฟที่อาจนำไปสู่หายนะระดับโลกได้ทุกเมื่อ ดังนั้นภาพทั้งหมดตอนนี้คือ สงครามได้ยกระดับเข้าสู่เฟสใหม่ที่อันตรายยิ่งขึ้น ทั้งสองฝ่ายไม่ลังเลที่จะโจมตีเป้าหมายที่เป็นหัวใจสำคัญของกันและกัน และที่น่ากลัวที่สุดคือ มหาอำนาจจากยุโรปก็กำลังจะกระโจนเข้าสู่ความขัดแย้งนี้โดยตรง ซึ่งอาจจะเป็นชนวนที่นำไปสู่สงครามครั้งใหญ่ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น คุณคิดว่าการที่ยุโรปส่งทหารเข้าไป จะช่วยให้สงครามจบเร็วขึ้น หรือบานปลายกว่าเดิม ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ และอย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส Podcast ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ